ดีค่ะ ตอนนี้พี่เพนอยู่ที่ Midwinter ค่ะ ลูกสาวพามาทานข้าว บอกว่าจะได้กินอะไรแปลกๆ ไม่ซ้ำอยู่ที่บ้านกินแต่ส้มตำอะไรเงี้ย ช่วงนี้เป็นธีมฮาโลวีนนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามีฟักทองเนี่ย แต่เขาเขียนว่า trick or treat คนเยอะมากรอโต๊ะกันเต็มเลย ทำไงอะ
สี่สิบเจ็ดค่ะว่างค่ะ บัตรคิวหมายเลขสี่สิบเจ็ดค่ะ
แอบเข้าไปดูช่วงรอโต๊ะ มีใยแมงมุม แล้วก็มีผีห้อยอยู่ <laughs> เข้าใจทำวิวโคตรดีเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
วันนี้ฉันพาเป็นทางวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง จริงใช่ฝันไป
ไม่ใช่ก็วงเล่นดีมาก
ขายขายไฟข้างบนตึก ใช่ตึก
วันนี้ไฟเสียอีก ไม่ได้ดูอีก
ตึกจะเป็นภาพ เป็นภาพไฟกราฟิก
ยำไส้กรอก Midwinter ค่ะ คืออยากจะกินไส้ไส้กรอกลมควันที่เป็น signature ของที่นี่ แต่ว่ากลัวมันจะเลี่ยนไง ก็เลยเอามายำ กินแบบยำ ทำไมมัน เดี๋ยวลองกินดูอร่อยไหม
หมึกดำเส้นสด
สปาเกตตี้หมึกดำเส้นสด
อืม
เอาลูกลองชิมหน่อย ตักหน่อยดิ
อันนี้คือผัดแบบปลาหมึกกับอะไรนะ
มันใช้มันใช้ไอ้หมึกที่อยู่หมึกของปลาหมึกอะถุงหมึกอะใช่ไหม
สไปซี่
มาผัดกับเส้นจนมันเป็นสี ดำเลยดำปีเลยเนี่ย เอาลองกินดู อร่อยมากเลยค่ะ
ให้พ่อลอง
กลมกล่อม
เอาแว่นออก
คิดถึงไอ้อะไรนะ
ให้พ่อลอง
คิดถึงปลาหมึกที่ชุมพรเลยอะ
ไม่เอาเหรอคะอ่ะแม่ลอง อร่อย
อันนี้พิซซ่าแซลมอนลมฟันนะคะ บอกเขาบอกว่าเอาสุกๆหน่อย ได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมดู
มันคือข้างล่าง
วันนี้เขามีคอนเสิร์ตตรงฟาร์มข้างล่าง
คอนเสิร์ตอยู่ข้างล่าง
ได้ยินเสียงคอนเสิร์ตเริ่มแล้ว
ข้างบนเขาก็เลยไม่มีดนตรีเล่น
เดี๋ยวมันตีกันนะ เนตหันให้แม่หน่อยดิ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเหนียว ดูเหมือนว่าจะกรอบแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวอ่ะแป้งมันเหนียวเหนียว โอเคได้แล้ว ว้ายมันไม่ขาดว้าย <laughs> เดี๋ยวลองกินดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ใส่ซอสเหรอ เอาเพียว
ลองลองเพียวๆดูก่อน อร่อยกลมกล่อมแต่ก็เหมือนพิซซ่าทั่วไปอ่ะ อันนี้อะไรนะ เนื้อเซอร์ลอยเหรอ เซอร์ลอยสเต็ก แปดร้อยกว่าบาทเลยเหรอจานนี้ ทานอย่างเมามัน <laughs> แบ่งแบ่ง แบ่งกันกิน สามคนทานไหมพี่
ไม่มีอะไรเลยอร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
อืม
เราสั่งของหวานกัน
กินไปเลย
มากเลย
เออ
พี่ลีกินเสร็จแล้วรีวิวด้วย
นิ่มมาก
เหรอ
อืม
นิ่มมากเลยเหรอ
ชิมไหม
ไม่เหนียวเลยอ่ะนิ่ม
ไหนมาลองชิม
ไอ้ส่วนที่มันไม่สุกไม่เหนียวเหรอ
นิ่มเลย ไม่ขาไม่เหม็นไม่ไม่สาบเลยนะเนื้อ
พี่เพนพี่เพนอดกินนะเพราะไม่ได้กินเนื้อเลยตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดอะ
ให้ให้คนไม่ไม่กินเนื้อลองชิมเลยกว่า เนี่ยอ่ะลองชิมลองรีวิวดิ
อุ้ยอร่อยมาก
เป็นไงเน่
อร่อยมาก
จริงเหรอไม่ไม่ออกคาวเนื้ออะไรอย่างนี้เลยเหรอ
มันแบบ
ไม่เลยอร่อยมาก
เหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วมันออกแบบเค็มๆรสชาติเป็นยังไงอะ
นุ่มมาก อร่อยมากหอม
หอมเหมือนสเต็กไอ้ที่ร้านไอตาอเมริกานั่นไหมคนละเรื่องกันเลยเหรอ
อร่อยมาก
นุ่มมาก
ดูพี่อ้อยดิพี่อ้อยเป็นไงมั่ง
เหมาะสมราคา
ขนาดแม่ฟันไม่บอกว่ายังเคี้ยวได้
เหมาะสมกับราคาใช่ไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม
มันนิ่ม
นิ่ม
ลองดิ
ไม่กล้าลองไม่กินคือแบบว่าปฏิญาณตนว่าไม่กินเนื้อเลย
ไม่ลองก็ไม่รู้
สะโพกไก่ทอดค่ะ ลูกบอกว่าแตกต่างจากที่อื่นเพราะเขามาตุ๋นก่อนแล้วถึงจะเอามาทอด เหมือนขาหมู
เราขายดีมันเป็นตุ๋นตุ๋นสมุนไพรสูตรพิเศษของทางร้าน
มาทอดนั่นแหละถ้างั้นน่ะ อันนี้คือเห็ดรวมญี่ปุ่นค่ะยำเห็ดรวมญี่ปุ่น
อ่ะเป็นไฟขายดีไว้
พี่เพนดูแล้วก็มีเห็ดชิเมจิกับเห็ดออรินจิแค่นั้นแหละค่ะ สามสามอย่างชิเมจิขาวดำให้ดูเขา
ทานขึ้นไปเลยนะ
create มากๆเลยค่ะ ไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวาน ตอนแรกพี่เพนนึกว่าเขาเอามะม่วงผักคลุกกับน้ำปลาหวาน แล้วก็ ทำให้มันเป็นไอติมนะ นึกว่ามันรวมอยู่ในก้อนแต่ปรากฏว่าเขามีน้ำปลาหวานแยกมา แปลกดี อร่อยมากๆเลยค่ะ มันมันก็คือเหมือนมะม่วงเขียวเสวยอะรสแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ แล้วพอมาใส่น้ำปลาหวานหวานหวานนะ แบบโอ้โหแบบ ลงตัว อร่อยมากพี่อ้อยถ้าไม่กินนะผิดหวังเลย
อ่าร้านลองอันนี้
เหมือนพุดดิ้งอ่ะ
น่าจะเป็นพานาคอตต้า
เป็นแบบเยลลี่เยลลี่ เป็นแบบวุ้นวุ้นอ่ะ
แล้วมันเห็นหรือเปล่าด้วยนะ
ลองอร่อยมากเลย
อ่า
เดี๋ยวต้องลองชิมดู
แม่ลองยังคะ
อืม นี่ก็อร่อย อร่อยมากเลย
อ๋อ
ประมาณวุ้นแล้วกินกับซอสสตรอเบอรี่
พานาคอตต้า
ฮะ
พานาคอตต้า
พานาคอสต้า ไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้จักอ่ะ เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยเพิ่งกินมะม่วงไอ้เพิ่งกินไอติมกับน้ำปลาหวานครั้งแรก ไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากันเข้ากันอร่อยมาก
จะเป็นเส้นยังอายเลยเนี่ย ค่ะ
นี่คือรายการอาหาร โทษนะคะ ขอซูมหน่อย
ค่ะ
นี่ ขอบคุณนะคะ เป็นเป็นผีที่น่ารักมาก <laughs> เขามีร้านขายของเล็กๆ ข้างหน้า Midwinter ด้วยนะคะ เครื่องประดับ อินดี้ อินดี้ โบฮีเมียนอะไรพวกนี้ นี่เป็นอะไร น้ำมันเหรอ ยูคาลิปตัส
เป็นสเปรย์อะโลเวล่าก่อนแต่ง
มีหลายร้านอยู่นะคะ